เจ้ามาเจ้า
มาครับ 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 หน้าฝนอย่างอี้ต้องจัดเมนู
ยำกบเต้าอั้นเจ้า
บ่ใจ้ครับผม ยำหน่อครับผม นี่ ยำหน่อปอเฮ้ย นี่นะ
ยำหน่อใส่กบเนาะ
ครับผม ต้มมาตะวานะครับเนาะ กิ๋นได้สามสี่คาบ โพดมาแผววันนี้พอทุกน้อยนะ
ยังเหลืออยู่นะบ่
ยังเหลืออยู่ครับ ยำหน่อใส่กบ เกยกิ๋นก่อ ถ้าบ่เกยมาผ่อสูตรผมนะครับเนอะ
เจ้า
ขอเอิ้มนะ บ่เอิ้มครับผม ผมกิ๋นมันเนาะ แม่กิ๊บเนาะ
แม่นเจ้า
หน่อนี่นะครับ นอกจากจะไปเยียะยำใส่น้ำปูเนาะครับเนาะ เยียะยำใส่ อย่างแหมครับแม่กิ๊บ เยียะคั่วอย่างเงี้ยครับ
แม่น
ถ้าเฮาก่ายนะครับ เอามายำเมนูนี่นะครับเนอะ ลำ
แม่น ยำใส่กบเหมือนเมนูที่เฮาจะทำนี่เนาะ
ใช่ครับผม ยำใส่กบหรือว่า
จริงๆ หน่อไม้มันสามารถทำได้หลายเมนูนะปอเนาะ
ครับผม อย่างแหมครับ แม่กิ๊บตี้ทำได้
โอ้
ทอดได้ก่อครับ ยัดไส้ทอด
ยัดไส้ทอดได้เจ้า
ได้นะครับเนาะ นี่ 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 หน่อต้มคนเดียวนะครับ ปี้เปิ้นเอามาหื้อนะครับเนาะ เฮาก็มาต้มคนเดียวครับ มันนั่นลูกค้าเต็มร้าน อันไหนอย่างก็ ควันไฟกุ่ม <laughs> คนกุ่ม คนกุ่ม
คนกู้ คนกุ่มเจ้า นี่ก็ต้มก๋างตอนเลย
ต้มก๋างตอนครับ โอ้ย แก่น
ภาพชัดเสียงชัดก่อเจ้า จ้วยกั๋นกดไลก์กดแชร์จิมนะเจ้า
ครับผมนะฮะ หลายพื้นที่วันนี้ก็น้ำท่วมเนาะ หันตะคืนหันข่าวแล้วก็ โอ้ กั๋วตวยครับ แตน เนาะ กั๋วแตนนะครับเนาะ แล้วก็เป๋นห่วงตวยครับ
ระมัดระวังกั๋นตวยนะปอเนาะช่วงเนี้ยแบบ
ใช่ครับผม
โอ้ ตะกี้ลำปางคือโทรหายายบอกว่าน้ำท่วมขนาดนักเจ้าตี้บ้านนะ
ครับผม น้ำฮ่วง น้ำฮ่วง
แม่น นะครับ แม่น อันตรายขนาดนะเจ้า ระมัดระวังตวยเด้อ เพราะว่าเนาะ
ครับผม
เฮาบ่ฮู้ว่าน้ำป่าจะไหลหลากอย่างจะใดอะเจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อท่านตี้ประสบภัยอยู่นะเจ้า
ครับผม ตึงเจียงฮายเฮาก็เมืองเทิงเนาะ ตะกี้เฮาก็ไปจ้วยเปิ้น
แม่น แม่น
เจียวไข่นะครับเนาะ แพ็คครัวเจียวไข่ครับเนาะ
แม่นเจ้า เอาไข่ไปฝาก
ครับผม
เปิ้นเนาะ ครับผม เอาไข่ไปจ้วยร่วมเปิ้น
ครับผม
ไปเจียวหื้อตวย
แล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวไปหื้อปี้ๆ กู้ภัยจิมนะครับ
แม่นเจ้า
ปี้ๆ กู้ภัยบอกว่าเดี๋ยวเอาไปบริจาคหมดเลยว่า มี FC เปิ้นใค่อยากลองจิมก๋วยเตี๋ยวไก่ว่า
<laughs> ได้เจ้า
ก็เลยเอาก๋วยเตี๋ยวไก่เฮาอะใส่ถุงไปปะนะครับ เมืองเทิงหมดนะครับเนอะ ใผตี้ได้กิ๋น
รอบแรกใค่จะได้กิ๋นเรียบร้อยละ
ครับ
ไข่เจียวเฮานะ
ครับ อันอย่างก็ครับ ใผตี้ได้กิ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ไข่เจียวนี่นะครับ ฝีมือผมแน่นอนครับผม
<laughs>
ก็ก่อนจะไปเยียะเมนูนะครับเนาะ ขออนุญาตฝากนะครับ สนับสนุนทุนในก๋านเยียะคลิป
หื้อเพจของเฮาได้เลยนะเจ้า จ้วยกั๋นสนับสนุนทุนในก๋านทำคลิป ก็คือเป๋นพริกลาบนะเจ้า พริกลาบเอามากิ๋นแลง 250 กรัม 80 บาท ค่าส่งเริ่มต้นตี้ 40 บาทนะเจ้า วันนี้เฮาจะมารังสรรค์เมนูยำหน่อไม้ใส่กบเจ้า
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ก็เหี่ยวนะเจ้าเนาะ
ครับผม
อันนี้คือจะได้ อันนี้คือปริมาณตี้ขายนะเจ้า คือแบบซิวแบบอย่างดีเลยเจ้า
ครับ อันนี้ก็เป๋นหน่อนะแม่กิ๊บเนอะ
เจ้า
หน่อเฮาก็ใส่สักสี่หน่อป่ะบ่
แม่น แม่น ต้องใส่
ยำกบตึงเตื้อใส่หน่อ อี้เนาะ เปิ้นจะว่าเนาะ
เปิ้นต้องเอาตี้มันแข็งๆ นี่นะ
ครับผม อันบนนี่เอาก่ะ เหมาเนาะ
อันบนเอา
อันนี้กะ
เออ อันบนปาดออกไปหน่อยแล้วก็สับๆๆ
อ๋อ ลืมบอกไปว่าเฮาต้มหน่อไม้เนาะ แม่กิ๊บกู้เตื้อ แม่กิ๊บเปิ้นจะใจ๊ตี้กีบนะครับเนาะ แต่เจ้าปอโยมาถึงปุ๊บ
เอามือจก
จกเลยครับ ฮู้สึกสีจะสับอยู่ สับ แต่ว่าบักข้างในบ่สับเหรอ
อ๋อ มันเป๋นหยัง บ่ได้เหลือหั้นแหมสักคาบ <laughs> ได้แหมสักคาบอยู่นะเจ้า
เดี๋ยวปาดหัวก่อนแล้วก็จะมายักนะครับ เหมือนตี้เฮายักหรือว่าฉีกมันเป๋นเส้นๆ เหมือนตี้เฮาเยียะยำหน่อเลยครับแม่กิ๊บ
ภาพชัดเสียงชัดเนาะเจ้าเนาะ จ้วยกั๋นกดไลก์กดแชร์จิมนะเจ้ ปี้เก๋ว่าเจ๊กิ๊บน่าฮักเจ้า ขอบคุณนะเจ้า กิ๋นข้าวกับหยังเจ้า วันนี้ก่ำลังจะยำกบเจ้า ยำกบใส่หน่อไม้
ยำกบใส่หน่อครับ ปี้เก๋ครับผม ปี้เก๋มีหนูครับ
อ้ายโยโย่เอาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระมาแจกทางเมืองเทิงตวยคาบ เออ ครับผม แม่นเจ้า ฝากกู้ภัยไปละเนาะ
แต่เอาไปฝากหื้อปี้ๆ กู้ภัยนะครับเนาะ
แม่น
หื้อเปิ้นกิ๋นนะครับเนาะ เฮาก็ฝากหื้อเปิ้นกิ๋น แต่ว่าเปิ้นบอกว่ามี FC ขอมา เปิ้นเลยโย่งนะ
เอาไปเถอะ
เอาไปเถอะ
FC หมดเลย
ตี้
เมืองเทิง
เมืองเทิงเนี่ยนะครับ เมืองเทิงเนี่ย ขอบคุณ
น้ำท่วมก่อเจ้า ต๋อนนี้ตี้อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮาย ฝนบ่ตกแล้วนะเจ้า วันนี้วันค่ำบ่ตกแล้วป่ะเนาะ
ครับ
วันนี้วันค่ำบ่ตกนะเจ้า แต่ตังอื่นตะเกียโทรหายายตี้ลำปางเจ้า ตกอยู่เจ้า ปี้โสภาว่าน้องกิ๊บใค่หัวม่วนขนาด <laughs> ฮ่าเจ้า
ปี้โสภาครับผม จ้วยแม่กิ๊บสักหนึ่งกระปุกบ่ อี้เนาะ
แม่นเจ้า จ้วยกั๋น
เป๋นก้าใค่หัวหื้อแม่กิ๊บ
<laughs> จะสนับสนุนทุนในก๋านทำคลิปของหมู่เฮาเนาะ จะอุดหนุนพริกลาบกิ๋นนะเจ้า
ครับ
พริกลาบกระปุกละ 80 บาทเจ้า ก้าส่งเริ่มต้นตี้ 40 บาทนะเจ้า
ครับผม พริกลาบก็บ่ใจ้ว่าเอาไปเยียะกะลาบกะซ่ากะลู่ได้อย่างเดียวนะครับ
แม่น แม่น
เยียะลาบเยียะซ่าเยียะลู่นั่นคือคอนเทนต์ครับผม แต่ได้ผมบ่ใจ้เป๋นคนมักลาบมักซ่ามักลู่นะครับเนาะ เยียะเอาใจ๋แม่กิ๊บบ่ได้ครับ
<laughs>
ถ้าบ่เยียะยอดขายมันบ่ได้เนาะครับเนาะ แม่กิ๊บก็เขไปกิ๋นลู่ เยียะลู่ครับผม แต่ผมจะมักนะนี่ ยำกบให้ผมมัก ยำหน่อปุ้นผมมักนะครับเนาะ นี่เป๋นกบตี้ต้มกับอันขมิ้นไว้ครับแม่กิ๊บ
อ๋อ เหลืองๆ หม้อนี่เนาะ
สองตั๋วนะฮะ สองตั๋ว แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะมาฉีกหน่อไม้ หรือว่าบ้านเฮาฮ้องว่ายักหน่อไม้นะครับเนาะ เป๋นเส้นๆ ครับ
ช่างเน่งแม่สายมาว่าฝนตกก่อครับ ตังปุ้นเมืองพานฝนบ่ตกเจ้าต๋อนนี้นะ
ครับผม เมืองพานน้ำบ่ท่วมฝนบ่ตกนะครับเนอะ
แม่นเจ้า น้ำเหลืองๆ บ่มีเนาะ ช่วงนี้เข้าพรรษานะเจ้า
ครับผม เข้าพรรษาครับอ้าย ใจ๊ส้อมนะครับ แต่ถ้าเฮามีขนเม่นบ่แม่น
นี่ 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 อ๋อ
เมา เมา โอเค เมาเป๋นเมนู
อันนี้เป๋นกระเทียมเจียวตี้เฮาจะเจียวเนาะ
ครับ
เฮาตำเลยบ่อัน
ตำเลยก็ได้ครับ
จะได้แบบจ้วยๆ กั๋นนะเจ้า
ครับผม ก็ไปเนี่ย นี่ก็ครับ ไข่เจียวไปแจกปี้ๆ ตี้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ หอมหอม จะจิ้มก็เกรงใจ๋ครับ ว่าจะขอสักจานก็เกรงใจ๋เปิ้น
แต่หอมขนาดนั้นนะ หอมตลบอบอวนเลย
ตลบอบอวนเลย ลำด้วย ผมลักจิ้มพอกำเดียว แต่ไม่ได้จิ้มกับข้าวนะครับ ฉีกกิ๋นนะครับ ติดท่านน้อยก็เหลือมาจิ้มพอนะครับเนาะ ติดอะหยังก็ ปากท่านน้อยก็เลยมาจิ้ม โอ้ ลำห่อ จะขอเปิ้นสักแผ่นก็เกรงใจ๋นะครับ <laughs> ไม่ได้กิ๋นสักกำ
ปิ๊กมากิ๋นยำกบดีกว่าเนาะ
ปิ๊กมากิ๋นยำกบครับ สวัสดีพี่น้องนะครับเนาะ ขอหนึ่งกำลังใจ๋นะครับเนาะ ถ้าบ่สั่งพริกลาบก็ขอหนึ่งกำลังใจ๋ในก๋านกดไลก์กดแชร์ หื้อเพจเอาหยังมากิ๋นแลงกำครับเนาะ เพื่อจะได้หื้อปี้ๆ ตี้เปิ้นอยู่ตังอื่นตังไก๋ได้หันเมนูบ้านๆ เฮานะครับเนาะ
แม่นเจ้า เมนูทางเหนือเฮาน่ะมีนักเนาะ แล้วแต่จะรังสรรค์ เฮาจะรังสรรค์เมนูหยังป่ะ
ครับผม แต่ว่าช่องเฮาจะรังสรรค์เมนูลาบมันเนาะครับเนาะ เพราะว่าอย่างครับ
แม่นๆ เพราะเฮา
เพราะว่าเฮาขายพริกลาบนะครับเนาะ ถ้าเฮาไปแก๋งผักปังเฮาก็บ่ได้ขายพริกลาบในคลิปเนาะ
แม่นเจ้า ถ้าช่วงไหนตี้อย่างก็ลาบจิ๊นมันๆ นะ แปลว่ายอดตกนะเจ้า
ยอดตกครับผม ช่วงไหนตี้ห้าวลู่นั่นคือยอดบ่มีเลยครับเนาะ ต้องห้าวลู่เลยครับเนาะ
ถ้าวันไหนตี้กิ๋นลาบมันๆ นะ แม่กิ๊บขี้คือลาบเลยเจ้า
ครับผม ช่วงนี้ก็ได้อยู่อะ ช่วยกั๋นนะครับ สนับสนุนทุนในก๋านเยียะคลิปเพจของเฮาครับผม สั่งซื้อพริกลาบคนละกระปุกก็ยังดีครับเนาะ แม่นเจ้า เก็บได้ตึง 3 เดือนก่อนนะ ใส่ลาบใส่ซาใส่ลู่บ้านเฮา
แม่น พริกลาบเฮาบ่ใจ้ทำแต่ลาบซาลู่ได้อย่างเดียวนะเจ้า
ครับผม
ยำกบ ยำไก่ ยำไส้ ยำฮก แบบสามารถเอาไปทำเป๋นแก๋งผักกาดอย่างนี้ก็ได้นะเจ้าลองดูวิธีทำในคลิปย้อนหลังนะบ่เนาะ
ครับผม แก๋งผักกาดก็แค่เอาพริกลาบนะครับ ไปต๋ำเพิ่มกับป๋าฮ้าบ้านเฮานะครับ ป๋าฮ้าเมืองหรือกะปิก็ได้ครับ ต๋ำแหลวๆ แล้วก็ไปคั่วกับจิ๊นนะครับ จิ๊นสุกแล้วก็ใส่ผักกาดลงไปก็ก๋ายเป๋นแก๋งผักกาดครับ หรือเนี่ยเป๋นแก๋งอ่อมก็ได้นะ เติมป๋าฮ้า เติมกะปิไปเนาะ
แม่นเจ้า
เนี่ยเป๋นยำกบ น้ำจิ้มซอยจงซอยจุนะครับ ใส่ขี้เพี้ย ใส่มะนาวก็ได้ครับเนาะ เป๋นน้ำจิ้มก็ได้นะฮะ บางทีบางเตื้อผมบ่ฮู้จะกิ๋นหยังก็ใส่มาม่าเนาะครับเนาะ ใส่ไข่เจียวก็ได้ ยังได้เลยครับเนาะ แม่น เป๋นพริกลาบสูตรเจียงฮายครับ พริกลาบแบบแห้งเก็บได้ 3 เดือน
แม่น ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ป้อเนาะ
ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ลำ
แม่น สามารถเอาไปทำได้หลายอย่างเจ้า กระปุกนี่นะ คือแบบ โอ้ สามารถทำได้หลายเมนูมาก ครับ ถ้าสมมุติปี้น้องอาว่ากิ๋นก็บ่หมด ก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้เจ้า เก็บได้ 3 เดือนเจ้า
ได้ 3 เดือนครับ
แม่นเจ้า
สั่งซื้อหนึ่งกระปุกไปลองจิ้มก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าสั่งซื้อสองกระปุกไปฝากเปื้อนตวยก็ดีนะครับเนาะ
แม่น สามารถเอาไปแบบปี้น้องอาเปิ้นเอาไปขายก็มีนะป้อเนาะ
ครับผม ก็ทักแชทมาได้ครับ เดี๋ยวก็มีราคาส่ง
ถ้าต้องการแบบเป๋นตั๋วแทนขายอย่างเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวเฮาเข้ามาอู้กั๋นได้เจ้า รายละเอียดนะ
อันนี้มันใหญ่ครับ แม่กิ๊บ เดี๋ยวมันจะจ้า เอาพอละ ประมาณนี้พอละ บ่ใจ้ พอแล้ว หัวมันใหญ่
หัวเนี่ยผมจะเอากั๋น
เอามาเอาแล้วครับล่ะ หน่อนี่ก็
คอมเมนต์กั๋นได้นะเจ้า
คอมเมนต์กั๋นได้นะครับ กิ๋นข้าวน้ำข้าวแลงครับ
หัวเข่าค้อนหมดกาย
ผมใจหัวเข่าครับ หัวกับค้อนเลย <laughs> ฟัง ไม่ค่อยได้ลาบอะครับ ไม่ค่อยฝึกนี่เนาะ
คุณเมย์ว่าอร่อยค่ะ พริกลาบตี้สั่งมาลงอุตรดิตถ์
ขอบคุณครับ
เอาไว้มาทำลาบตี้ญี่ปุ่นเจ้า โอ้ สุดยอดไปเลย เพราะว่าเป๋นพริกลาบแบบแห้งอย่างเปิ้นว่านะ
เก็บได้ 3 เดือนเนาะ
แม่น ขอบคุณนะเจ้าแต่พริกลาบเฮาเอาไปต่างประเทศกั๋นนักขนาดนั้นเนาะ
ขอบคุณนะครับ
ปี้น้องเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเป๋นพริกลาบแบบแห้งเจ้า สามารถเก็บได้ 3 เดือนปู้นเนาะเจ้า
ครับผม ก็บ่ได้ส่งต่างประเทศโดยตรงนะครับ อาจจะฝากเปื้อนๆ ก็ได้นะครับเนาะ
แม่น
ญาติปี้น้องก็ได้ครับ ส่งไปนะครับเนาะ รวมๆ กั๋นได้นักๆ เป๋นกล่องใหญ่ๆ แล้วก็ส่งไปได้ครับ
แม่นเจ้า เอาหลายๆ อย่างเนาะ ฝากปี้ฝากน้องสั่ง
ฉีกหน่อไม้หื้อเหมือนกับเฮายำหน่อนะครับ นี่เรียบร้อยละ เดี๋ยวเฮาก็ซอยผัก วันนี้ต้นหอมผักป้อมบ่ถ้าใส่ครับ ยำกบสูตรเอาหยังมากิ๋นแลง ผักไผ่เป๋นหลัก ผักไผ่บ้านเฮานักเนาะ
แม่น แม่น ผักไผ่เฮาซื้อมาเป๋นกระบะเลยเจ้า เบิดเบ้อเบิดเบ้อนะเจ้า ผักไผ่นะ
ครับ
เจ้า ก็คอมเมนต์กั๋นได้นะเจ้า น้ำพริก อย่างก่อนนะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านนะเจ้า น้ำพริกทำอะไรกินคะ น้ำพริกเนี่ยเจ้าเนาะ น้ำพริกตี้จริงเปิ้นฮ้องน้ำพริกลาบ ก็บ่ใจ้ได้ใส่ลาบอย่างเดียวนะเจ้า ใส่ยำกบ ยำไก่ อย่างวันเนี้ยจะทำเป๋นเมนูยำกบนะเจ้าเนาะ ใส่ยำกบก็ได้ ใส่ยำไส้ ยำแบบสามารถยำเครื่องในอย่างอี้ก็ได้เจ้า แล้วแต่เฮาจะไปประยุกต์นะเจ้า
ตางอีสานเอาไปเยียะอย่างใดพ่องครับแม่กิ๊บ
ตางอีสานก็เอาไปทำน้ำจิ้มซอยจุ๊หรือว่าแจ่วฮ้อนอย่างนี้นะป้อเนาะ
ครับ
แม่นเจ้า ใส่แบบในหยังก่อ
ทำก้อยก็ได้นะครับ ทำก้อยก็ได้ครับ คล้ายๆพริกป่นของทางอีสานเลยครับ แต่พริกลาบเขาจะมีเครื่องเทศเหนือมานะครับเนาะ ปรุงรสมาครับ แม่น แต่ว่าบ่ได้กลิ่นฉุนกลิ่นแรงนะครับเนาะ แม่น พี่น้องภาคเหนือกินได้ ภาคใต้กินลำนะครับเนาะ อีสานบอกว่าแซ่บอีหลีนะครับเนาะ กินได้ทุกภาคครับ
เฮาจะปรุงแบบรสกลางๆ นะป้อเนาะ
ครับผม
แต่ถ้าปี้น้องแบบชอบแบบกลิ่นมะแขว่นเยอะมากเนี่ย ครับผม สามารถแจ้งเฮาได้ เฮาจะเอาหื้อแบบมะแขว่นแถมไปหื้อตวย
ใช่ครับผม ได้เจ้า อย่างบางคนบางท่านเปิ้นบอกว่า อู้ ขอมะแขว่นเพิ่มนี่เนาะ แม่น บางคนบางท่านเปิ้นบอกว่า อู้ พี่เอาอะไรใส่มาพี่ ทำไมมันเด้าลิ้นนี่เนาะ แต่คนเมืองเฮาเนี่ย เด้าลิ้นไปหน่อยเนาะ แต่ว่าเฮาก็ปรับสูตรจนตอนนี้นะฮะ พี่น้องต่างภาคกินบอกบ่บ่นแล้วครับว่า อันอย่างก็แม่กิ๊บ เด้าลิ้นนะครับเนาะ แม่น เฮาปรับสูตร
ทำยำไก่ทางเหนือได้ใช่ไหม ได้เจ้า
ได้ครับผม ยำไก่ก็
ทำยำไก่แบบคือใช้วิธีการเดียวกันนะป้อเนาะ
เพิ่งลงคลิปไปสามสี่คลิปหลังสุดครับ ลองย้อนกลับไปดูเลยนะครับ แม่น ยำไก่แบบภาคเหนือนะครับเนาะ นี่ก็เป็นกบครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้มือ ผมไปล้างมาเรียบร้อย
อ้ายสมพงษ์ว่าเมื่อไหร่จะมานครสวรรค์ครับอ้ายว่ะ
เมื่อไหร่จะรัก อ้ายสมพงษ์นะ
อ้ายสมพงษ์นี่
นี่ครับ
สมพงษ์ สมวงศ์นี่
อ๋อ ครับ นึกว่าฮู้จักครับผม ผมเคยไปอยู่นครสวรรค์ 2 ปีนะครับ ทำงานเนาะ ก็คิดถึงอยู่ครับ นครสวรรค์ที่รักนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ เปิ้นโย้ยว่ะ
เปิ้นโย้ครับผม ครับนี่ กชกร
คชกร
คชกร เพื่อนโย้นี่ใคร นั่นก็เปิ้นเซียวโออะ
อ๋อ ก็
แม่นแล้วครับ อันนี้ก็เป็นหนังนะครับ ฉีกก่อนก็ได้เนาะ
พิษโลกติดใจพริกลาบข้าว พรุ่งนี้ไปจัดสักกำครับ
จัดไปครับ
ร้าน อบต. แย้ม อ๋อ ได้เจ้า
จัดไปครับผม
ซื้อจากตัวแทนจำหน่ายเฮาก็ได้นะเจ้า
ครับ ซื้อตี้ร้าน อบต. แย้มก็ได้ครับ แวะไปซื้อจิ๊นเปิ้นแล้วก็แวะ อันอย่างก็ครับ ซื้อพริกลาบตวยก็ได้เนอะ
แม่นเจ้า
ป่ากอ ซอย 2 เจริญเมือง อำเภอพานนะครับ ตรงข้ามกับปั๊มพีทีเนาะ
เจ้า
หรือพี่น้องเจียงใหม่อยากจะใคร่ได้พริกลาบ แล้วขี้คร้านสั่งในเพจก็ไปสั่งได้ตี้ร้านลาบขุนนึ่งนะครับเนาะ
ไปซื้อได้เลย
ครับผม
ไปซื้อได้ตี้เลย ร้านลาบขุนนึ่งเจ้า เปิ้นก็มีวางขายตรงหั้นนะเจ้า
ร้านลาบขุนนึ่งอยู่ตรงแยกหลุยส์ครับเนาะ
แม่นเจ้า
ตรงข้ามปั๊มหั้นนะครับ ปั๊มอย่างสักอย่างนะครับ ร้านลาบขุนนึ่ง ลองเสิร์ชไปผ่อนะครับ
แม่น เป็นร้านของสลานวดนะเจ้า เปิ้นเฮาเอง
ครับผม
ไปอุดหนุนเปิ้นได้นะเจ้า
ครับ
แม่กิ๊บจะอ่านคอมเมนต์เด้อ
ครับผม ยำไก่ ยำกบได้หมดครับผม ยำฮก ยำน่องวัวนี่นะครับ สูตรทางเหนือก็ได้นะฮะ แม่น พริกลาบเนาะ
สามารถทำยำทางเหนือได้หมดเลยนะป้อเนาะ
ครับผม
โอ้ นี่ต้มยางเปื่อย
ต้มยางเปื่อยครับผม นี่
ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่ฉีก เฮาก็เป็นแบบหมูกบนะเมนูเนาะ
เป็นตัวๆ เฮามักขนาดนั้น
แม่น
ถ้าต้มไปเปื่อยเฮามักนะ นี่ฮะ ขาอุ้ยนะครับ
เดี๋ยวนี้เอาก่อน
ผมโชคดีอย่างหนึ่งคือลูกของผม ผมมักกบครับเนาะ
<laughs>
ขาอุ้ยได้เซ็ตเฮาหมดเลยครับเนาะ อู้ ลูกบ่กินกบ <laughs> นะฮะ นี่ ลูกเฮามักกบ ตับกบนี่ประโยชน์มากขนาดนะครับ
อยากหื้อลองทำอั่วกบผ่อเน่อว่ะ
ครับผม อั่วกบก็น่าสนใจนะครับเนาะ หันเปิ้นเยียะกั๋นอยู่ครับ ผมก็บ่เกยกิ๋นกำเตื้อนะพี่น้องนะ
แม่นเนาะเจ้า
ครับ ขยะอะละ เฮ้ย เดี๋ยวจะว่าจะลองสักวางก่อน นั่นนี่กบนักเนาะ เดี๋ยวเขาจะ
ปี้สมพรว่าขอซื้อพริกลาบแล้วจะได้ ปี้รบกวนตักข้อความหาเพจจิมนะเจ้า เดี๋ยวจะมีแอดมินตอบหื้อนะเจ้า
ครับผม
พิมพ์คำว่าสนใจพริกลาบอี้ก็ได้เจ้าบ่ใจ้พิมพ์คำว่าสนใจพริกลาบในนี่นะ
ครับผม
ในข้อความเจ้า เดี๋ยวจะมีแอดมินตอบว่าปี้ต้องการกี่กระปุก อย่างเงี้ยเจ้า หนึ่งกระปุก สองกระปุก สามกระปุก อย่างเงี้ย แล้วแต่ปี้ได้เลยเจ้า
แล้วก็มีสินค้าอื่นๆ ด้วยนะครับ เป๋นหนังควายแห้งก็มีนะ
แม่น หนังควายแห้ง พริกแก๋ง น้ำปู
ครับ
โอ้ สะปะสะเปดเจ้า
สะปะสะเปด บะกล้วยเตด มะละกอนี่ก็เป๋นนะครับ แยกไว้เรียบร้อย
ลำพูนนี่ก็ ลำพูนยังบ่มีตั๋วแทนจำหน่ายเตื้อนะเจ้า
ลำพูนยังบ่มีครับผม ปี้น้องลำปูน ใผอยากเป๋นตั๋วแทนจำหน่ายก็แจ้งผมได้เน่อ ร้านลาบ ร้านซา หรือว่าร้านขายจิ๊นเนี่ย แม่น ใผอยากไปเป๋นตั๋วแทนก็แจ้งผมได้ครับในคอมเมนต์
เมืองแป้มีก่อ เมืองแป้ก็ยังบ่มีเจ้า
เมืองแป้ก็ยังบ่มีครับผม มีเจียงใหม่ตี้ร้านสลานวดนะครับเนาะ
แม่น แม่น มีเจียงใหม่ตี้ร้านสลานวด มีร้านเฮาเนี่ยเจ้า
น้ำโซดา ร้านประธานแย้ม ปากกอ ซอย 2 เจริญเมืองนะครับ
แม่นเจ้า
ร้านไอ้เกตนะครับ หมูแฮปปี้ ตี้บ้านป่าตาก ตำบลสันก๋าง
เจ้า มีตั๋วแทนจำหน่ายได้นะเจ้า ถ้าต้องก๋านเป๋นตั๋วแทนจำหน่ายของจังหวัดแต่ละจังหวัดก็สามารถแจ้งมาได้นะเจ้าเขาจะมีแบบป้ายหื้อเนาะ
ครับผม ของเฮาเป๋น เฮาบ่เอาตั๋วแทนจังหวัดหรือว่าอำเภอครับ ของเฮาเป๋นตั๋วแทนหมู่บ้านได้เลยครับเนาะ
ได้เจ้า
หมู่บ้านละสองตี้ก็ยังได้
<laughs> บ่ต้อง
บ่มีข้อแม้สักอย่างครับ บอกผมมา เดี๋ยวผมส่งไปหื้อเนาะ <laughs> ครับเนาะ แล้วผมก็จะมาโปรโมทหื้อเนาะ
แม่นเจ้า จะมาแจ้งกระปุกกี่บาทเจ้า พริกลาบกระปุกละ 80 บาทเจ้า 250 กรัม ไปปอไปนั่นเจ้าเนี่ย
มีตี้วางครับผม
อ๋อกะ พริกลาบแบบแห้งนะเจ้า 250 กรัม 80 บาทเจ้า ก้าส่งเริ่มต้นตี้ 40 บาทนะเจ้า ถ้าสนใจ๋กี่กระปุกรบกวนตักข้อความหาจิมนะเจ้า
ครับผม
หรือว่าเดี๋ยวรอก็ รอลงไลฟ์ก็ได้ แม่กิ๊บจะไปเคลียร์ในคอมเมนต์หื้อนะเจ้า
จ้า นะฮะ เดี๋ยวใส่น้ำมันลงไป เดี๋ยวเฮาจะทำก๋านทอด หรือว่าเจียวกระเทียมนะครับเนาะ
แม่นเจ้า
เอิงเอย
ส่งเฟซหื้อหน่อย เดี๋ยวรอกำนะเจ้า ปี้สมพร
เอ้ย
น้ำปูขายจะใดเจ้า น้ำปู 90 กรัม 50 บาทเจ้า
50 บาทครับผม
ถ้าสนใจ๋ก็รบกวนตักแชท
น้ำปูใหม่ๆ เลยครับผม น้ำปูใหม่ๆ เอาข้าวนึ่งจ้ำได้เลยนะฮะ
แม่น
ตั๋วอย่างเดี๋ยวเอามาตวยนะครับ เดี๋ยววันนี้เอามาแกะพริกลาบก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะต้องดันพริกลาบก่อนครับ เดี๋ยวผมเสาร์ติ๊ด ศุกร์เสาร์ติ๊ด เฮาจะปิ๊กลำปางไงครับ เฮาจะส่งแหมกำวันพูก แล้วก็เดี๋ยวมาส่งแหมกำวันจันทร์บ่
วันจันทร์เจ้า
เฮาเลยดันพริกลาบก่อนครับวันนี้นะ
เจ้า
เฮาจะไปปิ๊กบ้านตี้ลำปางครับเนาะ
แม่นเจ้า เสาร์ติ๊ดนี่กลับลำปางนะเจ้า
ครับผม กลับลำปางอยู่บ้านสบเฟือง ตำบลบ้านเอื้อม อำเภอเมือง จังหวัดลำปางนะครับ
เจ้า
บ่ได้เข้าเวียงครับผม รอบนี้บ่ได้เข้าเวียงนะครับเนอะ
มันมีธุระเนาะ ช่วงนี้
มีธุระด่วนนะครับผม
แม่นเจ้า มีจัดอบรมเจ้าช่วงนี้นะ
ครับผม ปี้ๆ มันบอกว่ามาส่งนะ ได้ก่อในเวียง บ่ได้เข้าเวียงนะครับเนาะ
<laughs> เดี๋ยวจะมีแคมเปญอยู่เนาะ เดี๋ยวเป๋นแบบแผนอนาคต
ครับผม ว่านี่อย่างครับ แผนนักเหลือเกินนะครับเนาะ วันนั้นเหมือนตั๋วเก่าว่างนี่ ไม่ได้ว่างนะฮะ
งานท่วมหัวทำตั๋วเหมือนว่างจะตึงไว้นะ งานเบิดเบ้อเบิดเบ้อนี่เจ้า
ครับผม มาใส่กระเทียมนะครับเนาะ กระเทียมหรือว่าผมฮ้องว่าหอมเตียมนะครับ เอาลงไปโซ่น้ำมันหื้อมันหอมๆ นะครับ นี่ หอมเตียม หอมๆ
แม่กิ๊บมาเยียะกู้กั๋นอู้ม่วนดีค่ะ เจ้า อยู่ว่าเจ้า
กะจ้างแป้งนะ เอา กะจ้างแป้งก่อนครับ พริกลาบถ้าบ่ได้หยอดนี่คือต้องโดนแม่กิ๊บด่าแล้วนะผมอะ กะจ้างผมแป้งนะ กระจ้างแม่กิ๊บนี่แป้งครับผม ส่วนกระจ้างผมนี่โซดาสิงห์นะครับ โซดาสิงห์น้ำเปล่าๆเลย สาๆ
ขวดเดียวกันวะเนาะ แบบสาบสาสาสาเลย ลำแต๊ๆ ครับ ขอบคุณนะเจ้า
ขอบคุณครับผม กิ๋นข้าวน้ำข้าวแลงกับหยังครับ วันนี้ฝนตกบางพื้นที่นะครับเนาะ หรือว่าอันน้ำท่วมบางพื้นที่นะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเน่อ จิกกุงช่วงนี้มันถ้าไปเก็บตี้น้ำล้นกั๋นนะครับเนาะ อันตรายครับ หันลอยคอม่องม่องกั๋นนักขนาดนะ ในคลิปอะ ในติ๊กต็อก ในต่อๆ ซ้ำอะ อันตรายครับปี้น้องนะ ถ้ากิ๋นมันครับ อันอย่างตี้มันลำบากเนาะครับเนาะ <laughs> กิ๋นลาบนี่ง่ายดีเนาะ
ซื้อจิ๊นมาแล้วก็ลาบเนาะ
กก ใส่พริกลาบ
พริกลาบเข้าไปหยัง จบ
จบ ฝนตกก็ตึงได้กิ๋นนะ เนี่ยลาบอะ ซื้อไว้เจ้าเนาะ ปล่อยมันตกบ่แลงอะเนาะ จดน้ำสมุนไพรสักขวด เนี่ยลาบไปละเนาะ
แม่นเนาะเจ้า
จิกกงจิกกุงมันอยู่ในฮูนะครับ มันขึ้นมาตังบนก็ลอยน้ำม่องๆ อันตราย นี่ฮะ เจียวไป แม่กิ๊บมักกระเทียมเจียวนะครับ พอดูใส่เป๋นสวนอะ
แม่น แม่กิ๊บมักเจ้า มันหอมนี่นะ บ่แล้วครบใส่เนาะ
ครบใส่ก็หอมอยู่ครับ มันต้องเจียวหื้อมันสุกแต๊นะแม่กิ๊บเนาะ
เจ้า
แม่กิ๊บบ่ชอบ ถ้าเป๋นอันอื่นอะชอบอยู่ครับ ถ้าเจียมันต้องนุ่มๆ หน่อยนึง จากนั้นผมจะใส่พริกลาบนี่เป๋นกระปุกตี้ผมใจ๊อยู่นะครับ ลงไป หลายคนถามผมว่า นี่หยังน้ำจ๋างเจ๊แหละ โอ้ มันเผ็ดนะครับ พริกลาบ มันหยังมากิ๋นแลงนี่มันเผ็ดนะ
แม่น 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 แบบเผ็ดเลยเด้อเจ้า แม่กิ๊บบ่มักเผ็ดอย่าเจ้า
แม่กิ๊บบ่มักเผ็ด เต้าอี้นี่คือเผ็ดแล้วนะเนี่ย
แม่น แม่น นี่ ถ้าเฮามักเผ็ดเฮาบ่ต้องใส่นักได้ แต่ถ้าคนเปิ้นมักเผ็ดอะ กับพริกเอา
ครับผม อย่างผมอะต้องกับพริกเพิ่มเอาเนาะ
แม่น
<coughs>
จะแก้น จะแก้น
อ่ะ บ่ถ้ายังหลายครับผม ยกออกก่อนครับ เดี๋ยวไปซอดตี้ไว้ตี้วางก่อนเนอะ มีตี้วางแล้ว
อันนี้เสร็จแล้วครับบ่
ยังบ่เสร็จนะครับ
อ๋อ ยังบ่เสร็จ
เอามาวางเนี่ยกะ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเขาจะมากวนในเพจอะไร
กวนในเพจครับ วันนี้เขาจะแบบว่าไปต้มให้มันฮ้อนนะครับแม่กิ๊บ
อ๋อ
ใครอยากกินอย่างเย็นๆ นะวันเนี้ย
<laughs>
ยำกบใส่น้ำแข็งเนี่ย
เย็นสะใจ๋แล้ว ครบใส่น้ำแข็งขวบ ขวบเลยเฮ้ย
อันนี้ขมิ้นสดนะครับ แม่กิ๊บบ่มักเหมาะสวย ผมแต่ครบ ขวบ ขวบล้ำนะเนี่ย ผมมักเขา
มาได้ใส่ไปเดี๋ยวครบอยู่ หมา
แม่กิ๊บนี่ ช่องอื่นเปิ้นกิ๋นล้ำนี่นะครับเนาะ แม่กิ๊บกิ๋นล้ำบ่ได้ครับผม
จะตั้ง <laughs> จะตั้ง แล้วก็ไหนได้ฝากเพจแม่กิ๊บนะ แม่กิ๊บมีเพจด้วยนะเจ้า จื้อว่าเพจแม่กิ๊บหมาเจ้าเจ้า
ครับผม
จะเป๋นแม่กิ๊บกิ๋นล้ำอิ่มได้เด้อ กิ๋นล้ำ
แม่กิ๊บกิ๋นถี่ครับผม
กิ๋นตึ้มล้ำ
เดี๋ยวผมจะใส่นี่ลงไปเลยเนาะ อันไหนอย่างครับแม่กิ๊บ หน่อ
หน่อไม้ต้มเจ้า
กึ๊ดป้อมออกละ หน่อไม้ต้มตี้ฉีกไว้เรียบร้อยนะครับ
นี่น้ำมันน้อยไป นักไปก่อน นักเลย
เดี๋ยวเขาตักออกมาก่อนก็ได้บ่
เออ มันนักมันไป
มันคลุกคลิกนะครับเนาะ
แม่กิ๊บจุ้ย
ช่วยกันนะครับเนาะ
ยุงครบ ยุงครบ
อู้ พอยังรู้แล้วสู สุมาอภัยนะครับเนี่ย กิ๋นกั๋นสองคนนะครับ กิ๋นเหลือกั๋นเนี่ย เป๋นอย่างนั้นครับเนาะ
มีคันคัน ถ้าเยอะข้างหลังให้ก็จะครบเหมือนกั๋นนี่
ครับผม ยุงนะครับ ฝนมันตก
อาจีตั้งหลุมนะ ฉีดเรียบร้อยละ แต่มันครบตังบนสุดยอดไปเลยยุงนี่นะ
ครับ เดี๋ยวเขาตักน้ำคลุกคลิกก่อนนะกิ๊บอ่ะ หน่อนะครับ
ชอบแม่กิ๊บ ใส่ลงไปก่อน อุ้ยเจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ แม่กิ๊บหนาใค่หัวม่วนจะต๋าย
เป๋นคาแรคเตอร์เลยครับ อันหน่อนะครับ ยักไว้เรียบร้อย แล้วก็ใส่กบลงไปครับแม่กิ๊บ
เจ้า ขานี่มีสองอัน นี่แบ่งกั๋นสองอัน เจ้า มีใผลูกใผ
มีใผลูกครับ ลูกบ่กิ๋นตวย ครับผม ไข่กบไข่อึ่งนี่นะ ลูกบ่กิ๋นครับผม สบายใจ๋ผมอะ
เจ้า จ้วยกั๋นกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นจิมนะเจ้า สวัสดีคนดู 300 ท่านเจ้าวันศุกร์
สวัสดีคนดู
วันนี้มันจะวันศุกร์เหรอ
วันนี้วันพัด
วันพัด
ก็นี่ผมจะย้ายมาไลฟ์สดวันพัดครับผม
เออนะ คนดูนักดี กูแต่วันศุกร์นี่จุกรูกั๋นมาหมดแล้วกะ
จุกรูกั๋นแล้วนะครับ ปรุงรสก็บ่มีอย่างหลายนะครับเนาะ น้ำปลาครับผม น้ำปลานี่ เวลายำทางเหนือจะเป๋นน้ำๆ นะครับ ถ้ายำแบบแห้งๆ จะเป๋นอย่างครับแม่กิ๊บ
ยำแบบแห้งๆ ก็จะเป๋น
คนเหนือฮ้องว่าซานะ
แม่น แม่นเจ้า อ๋อ ไอ้ก็
ครับ ไอ้หยังก่อครับ
จื้อหยังเจ้านี่ สังสรรค์แล้วเจ้าเหรอ
ไอ้สังสรรค์ครับผม
ปิโยค่ะ FC ค่ะ คนศาลาเหมืองหิน
ศาลาเมืองหินเหรอครับล่ะ
ทำงานนนทบุรี อยากได้พริกลาบค่ะ เดี๋ยวรบกวนตักข้อความหาจิมนะเจ้า ว่าอยากได้พริกลาบเนี่ยเจ้า เดี๋ยวจะมีแอดมินตอบหื้อนะเจ้า
เดี๋ยวจะมีแอดมินตอบนะครับ
จ้วยกั๋นกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นจิมนะเจ้า
นี่ ถ้าอยู่กรุงเทพฯ มีกบเนี่ยได้ฮะ
มีกบเนี่ยได้ก่อ ตี้จริงแมคโครมีบ่
อ๋อ แมคโครมีขาอุยมันน่ะเนาะ
มีแต่ขาก็มีนะ
โอ้ ล้วนๆ เลยครับผม น่ะ เข้าแมคโครแล้วก็
แม่น
แล้วก็เอามาต้ม แล้วก็ใส่พริกลาบ เอาหยังมากิ๋นแลงครับผม
แม่น แม่น อู้ แมคโครเปิ้นแบบขายแต่ขานะ ตี้เฮาไปเจอเนาะ
ใช่ครับผม ถ้าอยู่คอนโดหรือว่าอยู่หอพักสูงๆ อันอากาศมันเข้านะครับเนาะ อากาศมันออกมาตังนอกอะ
แม่น
พริกลาบบ่ถ้ามีก็ได้ครับ
แม่น
ต้มกบหื้อเปื่อยนะครับเนาะ แล้วก็ใส่พริกลาบลงไปต้มนะฮะ
ใส่ไป บ่ถ้ามี ใส่ไปเลยเนาะ มันต้องมีเนาะ
ใช่ครับผม ผมเกยอยู่ แต่ก่อนผมไปอยู่กรุงเทพฯ อยู่เนี่ยครับ มีพริกลาบ ป๊าดโธ่ มีจั๊นสาม สามมาถึงจั๊นหนึ่ง
เกรงใจ๋เปิ้นนะ
เกรงใจ๋มันอยู่ครับ แล้วก็อันชูรสนะครับเนาะ ชูรสนี่ใส่ต๋ามชอบนะครับ ในพริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับ แล้วก็สินค้าเอาหยังมากิ๋นแลงแทบทุกตั๋วนะครับเนาะ ยกเว้นน้ำปูนะครับ ยกเว้นน้ำปู ยกเว้นดอกงิ้ว ยกเว้นแคบหมู ยกเว้นอันหนังควายนะครับ อันอื่นเนี่ยผมใส่พริกลาบ ใส่ชูรสหมดเลยครับนะ คนใดตี้บ่มักบ่ทานชูรสอาจจะผ่านก่อนได้นะครับนะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าอย่างครับ เพราะว่าของกิ๋นลำอยู่ตี้อย่างครับ ของกิ๋นลำ
ของกิ๋นลำอยู่ตี้ชูรส
แล้วก็น้ำสมุนไพรนะครับเนาะ ขาดบ่ได้ครับ
ช่วงนี้มันก็เดือนนึงแล้วก็บ่เนาะ เดือนแล้วครับ เข้าพรรษาเนาะ
เริ่มคอเริ่มเหลือง เริ่มจะหายละ เดี๋ยวส่วนต่อไปก็น่าจะเป็นพุงนะครับ
อ๋อ
3 เดือนจะจับพอดี หุ่นผมอาจจะกลับมาดี
อันนี้ก็จะบ่ได้ออกกำลังกายตั้งแต่เนาะ
ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ แม่น แค่เฮาแบบ
เปิ้นว่าเปิ้นหน้าใสขึ้นอยู่นะ
หน้าใสขึ้นนะครับเนาะ หน้าบ่ค่อยมีฝ้ามีอย่างนั้น นี่ครับ การงดเหล้าเข้าพรรษานะครับ เป็นสิ่งที่ดีครับ อยากให้ทุกคนลองเนี่ยครับ พอครับผม
น้ำพริกแก๋งตี้เป๋นซองนั่น เอาใส่แก๋งหยังได้พ่องเจ้า ใส่แก๋งอ่อม แก๋งบ่าฟัก
แก๋งหยวก แก๋งแคนะครับ
แก๋งแบบคั่วต่างๆ ได้แล้วบ่เนาะ
ใช่ครับผม แก๋งคั่วต่างๆ หรือเนี่ยเป๋นห่อนึ่งก็ได้ครับ ใส่ห่อนึ่งก็ได้
เจ้า แม่กิ๊บใค่หัวล้ำขนาดเจ้า ส่งก๋ำลังใจ๋หื้อปี้น้องตี้โดนน้ำท่วมตวยนะคะ เดี๋ยวนะ
แม่นแล้วครับผม เจ้า วันนี้ก็ไปจ้วยเปิ้นอันเจียวไข่ใส่กล่องนะครับเนาะ ไปฝากเอาไปมอบหื้อปี้ๆ ตางเมืองเถิงครับ
อ๋อ สมาร์ทไอ้สุขสันต์ ตะกี้เนาะ เฮาจื้อผิดกะบ่
ไอ้สุขสันต์แหละครับแหละ ไอ้สุขสันต์จากอย่างเนาะ ศาลาเมืองหิน
เออ ศาลาเมืองหิน สั่งซื้อพริกลาบแล้วเจ้า ขอบคุณนะเจ้า สองกระปุกแล้วเจ้าเนาะ
สองกระปุก ขอบคุณครับ ไอ้สุขสันต์ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้า เดี๋ยวจะมีแอดมินตอบหื้อนะเจ้า สามารถแจ้งรายละเอียดได้เลยว่าต้องการปลายทาง เฮามีปลายทางด้วยนะเจ้า ปลายทาง แต่จะมีบวกเพิ่มแล้วบ่เนาะ
ค่ะ
บ่ยังไง
ว่าจะเพิ่ม
จางอะ
มันจับแล้ว แต่ว่า เดี๋ยวกลัวแม่กิ๊บเผ็ดเหมาะเปาะเนาะ ประมาณนี้นะครับ พี่น้องนะเนาะ
อย่างน้ำจ๋างแจ๊แหละ เพราะว่าแม่กิ๊บบ่มักเผ็ดนะเจ้า
ครับผม เดี๋ยวผมไปกับพริกจินดาแดงครับ สูตรของพริกเผ็ดก็คือจินดาแดงนะครับเนาะ
แม่น แต่ถ้ามักเผ็ดก็แบบ อู้ อยากกิ๋นแบบตี้น้ำแดงๆ อะเนาะ
น้ำแดงๆ
สามารถกิ๋นได้
แม่กิ๊บบ่สามารถกิ๋นได้ แต่ผมอะกิ๋นได้ครับ ผมก็มักเผ็ดอยู่ แต่ว่าแม่กิ๊บกิ๋นบ่ได้เลย
แม่น แต่ถ้าเมนูไหนตี้แบบแม่กิ๊บว่า เมนูนี้แม่กิ๊บบ่กิ๋น อ้ายโยก็จะทำเผ็ดของเปิ้นนะ
ครับผม ลาบซ่านี่ผมตึงเผ็ดตึงขมหมดนะ
<laughs>
เอ้า
อ๋อ อ้ายเชียงรายยูไนเต็ดเปิ้นว่าทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระไปแจกผู้ประสบภัยอำเภอเทิงเน่อเจ้า ตะกี้ฝากไปละหน่อย
ฝากไปหน่อย
<laughs> ก็แหละตั้งใจ๋จะเอาไปหื้อกู้ภัยเปิ้นกิ๋นก่อนจะไปเนาะ ใช่ครับผม เปิ้นบอกว่าเอาไปหื้อ FC ดีกว่า อย่า FC ถามหาอย่า
ครับ นี่ก็เป๋นผักไผ่นะครับ ยำกบสูตรเอาหยังมากิ๋นแลง ผักไผ่เป๋นหลักนะครับเนอะ ต้นหอมผักป้อมมาใส่ก็ได้เนาะ แม่กิ๊บก็บ่มักหื้อเหมาะ ต้นหอมผักป้อมมานะ
<laughs>
แม่กิ๊บกิ๋นถี่ครับผม
แม่กิ๊บกิ๋นถี่ บ่กิ๋นเจ้า โอ้ ตี้จริงบ่กิ๋นก็แม่กิ๊บก็เว้นนะ แม่กิ๊บก็จะแบบบางก็
จะไปอย่างครับ
จะบ่หยิบตรงหั้นไง
หยิบตรงหั้นนะครับเนาะ
เออ
หรือว่าอันก็เคี้ยวหื้อผมกิ๋นนะครับ
แม่น
อย่างไปกิ๋นก๋วยเตี๋ยวขนมเส้นอย่างเงี้ยนะครับเนาะ หรือว่าอย่างเงี้ย ตี้มันมีต้นหอมผักป้อมอะ แม่กิ๊บก็จะคะออกมาปุ๊บ แล้วก็ใส่ของผมป๊าบเข้าไปนะฮะ
บ่มักเจ้า ถ้าเฮามักเฮาบ่ต้องกิ๋นเจ้า
ใจ้ครับผม บ่ต้องฝืนนะครับนะ
แม่นเนาะเจ้า ใค่อยากขนาดค่ะ ปี้อยากเปิ้นว่า
เรียบร้อยนะครับ
ตัวเล็กสเปคสูงกันเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ ไอ้ตัวเล็กสเปคสูงครับผม ยำกบใส่ ยำหน่อใส่กบนะครับเนาะ
แม่นแม่น
มันจะมีความหวาน
แม่น
จะมีความหวาน
แล้วก็คือแบบสมมุติเฮากบเฮามีหน่อยป่ะ
ใจ้ครับผม
เฮากบมี เฮาก็จะมี เฮาจะกิ๋นหน่อ
ครับผม
แต่มันดีเหมือนไปอย่างนะป้อ อย่างก๋วยเตี๋ยวเฮาจะยำกบแล้วหน่อไม้มากับ
มากับ อันนี้เฮาบ่ต้องกับ
นี่บ่ต้องกับ ก็กิ๋นได้เลย
ใจ้ครับผม
เป๋นก๋านเอามากับ
เป๋นก๋าน
คือหีบได้เลยอะเจ้า
หีบได้เลยครับผม นะฮะ หีบปดพรบได้เลยครับผม นี่
ไข่เจียวลำขนาด ไอ้โยโย่อีหว่า ไอ้เชียงรายในเต็นท์ได้กิ๋นแล้วนะ
ว่ะ ครับ ไอ้ โอ้ สุดยอดเลยครับผม ผมเจียวไข่ตะกี้นะครับ เจียวไปตวยนะครับ ลักจิ้มไปหน่อยนึงนะครับเนาะ ลักจิ้มไปหน่อยลำครับ ว่าจะขอเปิ้นจิ้มสักแผ่นก็เกรงใจ๋เปิ้นนะครับเนาะ
ไอโอไก่สิงว่า ฝีมือทอดไข่ถ้าจะล้ำค่าไปว่า สุดยอด เจ้า
ไอโอไก่สิงครับผม นี่คือยำกบนะครับ มันบ่ค่อยซูม ผมเอามาตางเพจดีกว่า
แม่นๆ ถ้ามันเห็นหน้าเขามันจะไปซูม
นะครับ นี่ก็เป๋นยำกบใส่หน่อนะครับ ไอโอครับผม เอาไอโอ
เอาไปข้างหน้าหน่อย
ไอโอครับผม ไอโอเอาไก่ของไอโอนะครับ สามารถเอามายำใส่หน่อก็ได้นะไอโอนะ หรือว่ามายำกับผมสักคาบก็ได้หรอ นะฮะ คนเมืองพานด้วยกั๋นนี่นะครับเนาะ สลานวดแต้มหันมาแล้วครับ ตอนนี้เป๋นป้อเลี้ยงนวดร้านลาบขุนนึ่งไปแล้วครับเนาะ
อ๋อ ขออนุญาตสอบถามว่าร้านอยู่ตี้ไหน ตึงวันเนี่ยเจ้าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก๋าไก่ เตี๋ยวไก่มะระสดนะเจ้า อยู่อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮายเจ้า บ้านม่วงคำเจ้า
ครับ
สามารถพิมพ์ใน Google Map ก็ได้นะป้อเนาะ
ใจ้
หรือว่าจะตั๊กมาสอบถามว่า โอ้ ระวังความ ตั๊กมาสอบถามว่าร้านอยู่ตี้ไหนอย่างอี้ก็ได้เจ้าเดี๋ยวแม่กิ๊บจะส่งโลเคชั่นไปหื้อนะเจ้า
ครับผม ครับผม ก็มีสาขาเดียวนะครับ
แม่นๆ
อย่างอื่นจื้อเหมือนกั๋นบ่ได้นะครับ ผมบ่ใจ้ร้านผมนะครับเนี่ย
แม่น แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี่อาจจะบ่เจอหมู่เฮานะ เพราะว่าจะกลับลำปางเจ้า
ครับผม อ่ะ อันดับแรกก็ตักเลยครับ หิวข้าวขนาดครับผม โอ้ สั่นยงๆ
หิวข้าวตั้งแต่เดี๋ยวไปเจียวไข่ไปแล้ว หอมหอม
หิวข้าวแต่เจียวไข่แล้วนะครับเนาะ นี่ เป็นของบริจาค เฮาก็บ่กล้ากิน
เอฟซีพะเยาค่ะ ขอบคุณนะเจ้า
ครับผม อ่ะ อันนี้ก็อย่างก็ครับ ขาอุ้ยนะครับเนาะ ขาอุ้ยกบนี่ คนใดมักหนัง มักหยังมันมักกะขาอุ้ย ไปแมคโครครับผม ซื้อมาเลย
แม่น แม่น
มันจะมีแพ็คขาย
มีแบบขา โดยเฉพาะขาเนาะ
ครับผม
ตี้เปิ้นลอกหนังออกแล้วนะ ปออื้อคือแก แต่แม่กิ๊บมักหนังเด้อ
น้ำหนัก น้ำหนัก เรียกว่าไปจะยำน้ำน้อยเหมาะนี่ น้ำหนักก็แซวนะครับเนาะ น้ำน้อยก็ว่าน้ำแห้ง มนุษย์เฮานี่
เอาก็บ่
พอแล้วครับ มา เดี๋ยวเก็บเลย
เครื่องในบ่
เออ ข้างในตับเอากะ มาเน่อ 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 พี่น้องเอาอาครับผม ยำกบครับ อันนี้กระเทียมเจียวกับพริกโรยหน้าไปหน่อย
โอ้ ของดีอยู่นี่นี่ป่ะ
ของดีคือหยังครับ
ป๊อกล็อกหน่อง
ของดีอยู่ตี้ผีบ้าเลยเปิ้นว่านะ
<laughs>
ป๊อกล็อกหน่อง
อันนี้คือของลำนะเจ้า มันห่อป๊อกล็อกหน่อง
นะครับผม ป๊อกกะล็อกหน่องมันนะครับ
ป๊อกล็อกหน่อง แปลภาษาไทยให้หน่อยสิ
กะล็อกหน่องนี่ครับ กล้ามน่อง กล้ามที่อยู่ข้างหลังน่องนะครับ นั่นนะครับ อยากให้เขา
เอาป่ะ อันนี้
นี่เอาวะ
ป๊อกล็อกหน่อง เอาเลย เหมาะก่อ
หอมขมิ้น หอมพริกลาบ หอมตี้เฮามีอะ
แม่น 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 หอมกระเทียมเนาะ
แล้วก็หอมผักไผ่ขนาด ใส่นักขนาด
อย่าเหมาะ ดูต่างใส่เจ้าผักไผ่นะ อยากกิ๋นลูกข้าว ไอ้สุขสันต์นะเจ้าเนาะ
นี่ผักหยังก่อครับ บะกอก
ยอดกอก
ยอดกอกมากับ
มันจะส้มๆ เลยนะเจ้า เมื่อกี้บ่ค่อยมักเลย
หอมมากครับ
สลาหนวดดังแล้วแยกวงกะค่ะ บ๊ายบาย ครับผม โอ้ แม่น
แยกวงไปแล้วครับ
สลาหนวดนะ เดี๋ยวจะไปแอ่วหาเปิ้นสักวันก่อน ได้ไปเตอะ ช่วงนี้เข้าพรรษานะเจ้า
พี่น้องตางเมืองพานนะครับ บางคนเปิ้นยำกบใส่ยอดมะกอก ลำ
แม่น มันจะออกส้มๆ เลยนะบ่เนาะ
นะครับ ยำกบใส่ยอดมะกอกนี่ลำนะครับ
นี่รสชาติจะได้ รสชาติมันจะออกส้มๆ นะเจ้า มันจะแบบคิวๆ ส้มๆ อย่างเงี้ย
เหมาะขนาดไหน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้หน่อยวะ
เจ้า
เหมาะสำหรับ
<laughs> หิวข้าว หิวข้าว ข้าวตอนบ่กิ๋นก็เอากิ๋นก๋วยเตี๋ยวไปหน่อย สั่งแล้วนะคะ ไอ้สุขสันต์ ไอ้สุขสันต์ขอบคุณนะเจ้า วันนี้แม่กิ๊บขอฝากผลิตภัณฑ์ของเอาหยังมากิ๋นแลงกิ๋นนะเจ้า พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลง 250 กรัม 80 บาทเจ้า ก๋าส่งเริ่มต้นตี้ 40 บาทเจ้า ถ้าซื้อสองกระปุกจะคุ้มกว่านะ เพื่อคิดก๋าส่งรอบเดียว ถ้าสนใจก็ตั๊กแชทไปเพจเอาหยังมากิ๋นแลงนะเจ้า อ้อ ฝากไว้ไหนเนี่ย
ครับผม กดดันแล้วผม กดดันแล้ว ผมหิวข้าว หิวข้าว หิวข้าว
โอเค หิวข้าว เจ้า ขอบคุณนะเจ้า สวัสดีเจ้า อย่างเนี้ย